สวัสดีค่ะ สาค่ะ และนี่น้อง Sunday ค่ะ คลิปพิเศษของเราในวันนี้นะคะ สาจะทำเรื่องที่ทุกคนมีปัญหากันเยอะมากเลยค่ะ เวลาที่เราซื้อที่นอนมาใหม่ หรือว่าซื้อเบาะนอนมาใหม่นะคะ ปัญหาที่ทุกคนเจอเลยก็คือน้องไม่ยอมนอนเบาะค่ะ หรือว่าบางตัวเนี่ยนะคะ ก็ชอบกัดเบาะด้วยค่ะ วันนี้นะคะ สากับน้อง Sunday จะมีทริคดีๆมาฝากค่ะ สำหรับทริคข้อแรกนะคะ คือการที่เราจะเลือกจุดที่เราจะวางที่นอนให้น้องนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เลือกจุดที่มีสิ่งที่บังอยู่ด้านหลังของน้องนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะ Sunday เนี่ยมีกำแพงอยู่ด้านหลังค่ะ น้องหมาเนี่ยนะคะ จะชอบให้หลังของตัวเองเนี่ยนะคะ สัมผัสอยู่กับพื้นที่ที่บดบังด้านหลังค่ะ ทำไมต้องเลือกพื้นที่ที่มีสิ่งที่กั้นอยู่ด้านหลัง เพราะว่าตามสัญชาตญาณธรรมชาติของน้องหมานะคะ เวลาที่เขาหลับสนิท หรือเขาต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ เขาต้องการบางอย่างที่บล็อกด้านหลังเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาทำร้ายเขานั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เวลาที่เราเลือกจุดนะคะ พยายามเลือกจุดที่ด้านหลังของน้องเนี่ยนะคะ มีพื้นที่สัมผัส อยู่กับกำแพงนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ก้นน้องซันเดย์ ก็จะอยู่ติดกับกำแพงเลยนะคะ เวลาที่เขานอนเนี่ยค่ะ เขาจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ เราต้องทำให้เบาะนอนของน้องนะคะ หรือพื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ ถ้า สิ่งสำคัญต่อมานะคะ คือการเลือกขนาดที่นอนนะคะ เลือกให้พอดีกับไซส์ของน้องนะคะ เวลาที่เขานอนยืดเต็มตัวเนี่ยค่ะ จะต้องพอดีกับที่นอนนะคะ ถึงจะเป็นที่นอนที่เหมาะสมสำหรับน้องนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำโดยเด็ดขาดนะคะ คือการที่เราขึ้นไปอยู่บนพื้นที่ของเขานะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่ของเขา ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวของเขา แต่เขากำลังโดนเราเบียดเบียนนะคะ สาเข้าใจค่ะ ทุกคนอยากจะใกล้ชิดกับน้อง อยากจะมีความมุ้งมิ้ง มีความน่ารักร่วมกันนะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำคือแบบนี้ค่ะ ขยับลงมาอยู่ข้างกัน แล้วคุณก็ทำกิจกรรมของคุณไป นะคะ คุณจะอ่านหนังสือก็ได้ หรือถ้าคุณอยากจะเล่นกับน้องนะคะ คุณก็โน้มมาหาน้องตรงนี้เลย ให้น้องเนี่ยอยู่บนพื้นที่ของเขา สิ่งสำคัญของการมีที่นอนนะคะ คือเราต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของน้องค่ะ และจะทำให้น้องเนี่ยรักที่นอนมากขึ้นค่ะ ข้อสรุปง่ายๆนะคะสำหรับการเตรียมพื้นที่สำหรับที่นอนให้น้องนะคะ ข้อแรกนะคะ ต้องมีกำแพงอยู่ด้านหลังนะคะ หรือมีพื้นที่กั้นด้านหลังนะคะ จะเป็นปลายเตียง จะเป็นโซฟา หรือว่าจะเป็นกำแพงแบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ควรจะเลือกขนาดที่เหมาะสมให้กับน้องนะคะ น้องตัวยาวแค่ไหนนะคะ ให้ยืดให้สุดตัวและเลือกขนาดที่เหมาะสมกับน้องนะคะ ข้อที่สามนะคะ เลือกพื้นที่ที่โปร่งโล่งสบาย ลมพัดผ่านนะคะ เพื่อให้น้องรู้สึกสบายเวลาที่น้องขึ้นไปนอนนะคะ ข้อที่สี่สำคัญมากเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของน้อง ให้ความเคารพกับพื้นที่ส่วนตัวของน้องด้วยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ น้องก็จะหลงรักที่นอนมากขึ้นค่ะ สำหรับการฝึกน้องขึ้นที่นอนนะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ เราใช้ขนมนะคะ หรือว่าอาหารที่น้องชอบนะคะ ล่อนะคะ เอาขนมใส่มือแบบนี้นะคะ แล้วตั้งไปที่ที่นอนค่ะ แล้วบอกแสดงว่าเข้าที่นอน พอน้องเข้ามาสี่ขาแบบนี้นะคะ เราก็ให้รางวัลนะคะ เวลาขั้นตอนต่อไปคือการให้ออกจากที่นอนนะคะ ทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ขนมใส่มือ แล้วโยนออกไปค่ะ ลงไป อ่า แบบนี้นะคะ กลับเข้ามาขึ้นที่นอน ได้รางวัลค่ะ ลงจากที่นอนนะคะ Sunday ลงจากที่นอน แบบนี้ค่ะ Sunday เข้าที่นอน เก่งมาก ปัญหายอดนิยมเริ่มขึ้นแล้วค่ะ น้องกัดทั้งกัดและแทะที่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันค่ะ ที่น้องกัดที่นอนแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ หยิบขนมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วล่อขึ้นไปบนที่นอนค่ะ โยนขึ้นไปก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องขึ้นไปกินขนมบนที่นอนแทนตรง หลังจากที่เราล่อน้องขึ้นมาบนเตียงแล้วนะคะ การที่น้องได้กินขนมบนเตียงเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย การกินขนมบนเตียงเนี่ยมันดีกว่าการที่เขากัดแทะนะคะ เราเรียกว่าการดึง distract ของเขานะคะ ออกจากการกัดป้ายเมื่อกี้นะคะ ให้มากินขนมกับเราแทนค่ะ แค่ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ทุกครั้งที่น้องเริ่มมีอาการที่จะเข้ามากัดหรือเข้ามาแทะที่นอนนะคะ ให้ทำแบบนี้ทุกครั้งจะช่วยป้องกันเรื่องของการกัดแทะที่นอนได้ดีมากๆเลยค่ะ อีกทริคหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยทำให้น้องรู้สึกว่าที่นอนของน้องเนี่ยนะคะ มีคุณค่าแล้วก็รู้สึกดีมากๆนะคะ สาจะชอบเรียกว่า create happy space ให้น้องนั่นเองค่ะ โดยการที่เราเนี่ยนะคะ สามารถจะฝึกทริคต่างๆบนที่นอนกับน้องได้เลยนะคะ อีกอันนึงนะคะที่จะช่วย create happy space ให้น้องได้นะคะ ก็คือการที่เราเล่นของเล่นกับน้องอยู่บนที่นอนแบบนี้ค่ะ ทำยังไงก็ได้นะคะ เล่นอะไรก็ได้ค่ะ ให้น้องรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขา แล้วมันก็สนุกมาก และวิธีสุดท้ายนะคะในการ create happy space นะคะ ก็คือการให้น้องเนี่ยแทะขนมอยู่บนที่นอนของเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าที่นอนตรงนี้ทุกอย่างมันดีไปหมดเลย ได้ทั้งฝึกคำสั่ง ได้ทั้งกินขนมนะคะ ได้ทั้งเล่น แล้วก็ได้แทะขนมของโปรดค่ะ รับรองนะคะ ถ้าคุณทำตามทริคทั้งหมดที่สาให้ไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่าน้องจะหลงรักที่นอนแบบสุดๆไปเลยค่ะ